เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา คณะเจ้าภาพพร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญ และผู้แทนเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกาย ได้พร้อมใจกันร่วมพิธีเปิดห้องนิทรรศการเพื่อสันติภาพโลก World Peace Exhibition Hall ณ บริเวณชั้นสอง อาคาร หนึ่งร้อย ปี คุณยายอาจารย์ วัดพระธรรมกาย ภายในงานหลวงพ่อทัตตชีโวได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์ นำคณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจาใจให้ผ่องใส จากนั้นเป็นพิธีเปิดห้องนิทรรศการเพื่อสันติภาพโลก World Peace Exhibition Hall ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้อ่านโอวาทจากใครคนหนึ่ง พร้อมทั้งประกอบพิธีกดปุ่มเปิดม่านนิทรรศการ และไฟส่องสว่างเป็นปฐมฤกษ์ โดยคณะสงฆ์ร่วมสวดชยันโต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันตัดริบบิ้นค่ะ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนจะได้เข้าเยี่ยมชมห้องนิทรรศการเพื่อสันติภาพโลก หรือ World Peace Exhibition Hall ซึ่งภายในห้องนิทรรศการประกอบด้วยการรวบรวมภาพผลงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในประเทศและต่างประเทศ ของที่ระลึกจากนานาประเทศ รางวัลแสดงเกียรติคุณต่างๆ อาทิ โล่เชิดชูเกียรติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา รางวัลสื่อสีขาว Guinness World Record และห้องฉายวิดีทัศน์ ด้วยผลงานจากการทุ่มเทเผยแผ่ พระพุทธศาสนาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของหลวงพ่อธรรมชโย และหลวงพ่อทัตตชีโว และในวาระครบรอบ ห้าสิบสาม ปีของวัดพระธรรมกาย ถือว่าวัดพระธรรมกายได้สร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดี ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลงานสืบสานมโนปณิธานของหลวงพ่อทั้งสองท่าน ที่ได้เมตตานำสาธุชนผู้มีบุญ ร่วมสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธุชนทั่วโลกค่ะ
ปลื้มใจมากๆเลยค่ะที่ได้มามีส่วนร่วมในการสนับสนุนห้องนิทรรศการแห่งสันติภาพโลกวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเป็นห้องที่รวบรวมเรียกว่า รางวัลเกียรติยศทั้งหลายนะคะเพื่อมาน้อมถวายแด่พระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมะแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะนะคะตลอดจนเป็นการเผยแพร่ผลงานของวัดพระธรรมกายค่ะ ก็รู้สึกว่า อันนี้แหละเป็นวัตถุพยานนะคะแล้วก็ ส่วนตัวเองก็ได้ มีส่วนร่วมในการอยู่ในหลายๆเหตุการณ์นะคะ ก็เลยรู้สึกยิ่งปลื้มเข้าไปใหญ่เลย เหมือนเป็นการทบทวนบุญไปในตัวด้วยค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าทุกรางวัลที่อยู่ในห้องแห่งนี้สถานที่แห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกรางวัลมีเรื่องราว ไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆนะคะ ได้เกิดขึ้นมาจากวิสัยทัศน์ของคนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งพวกเรารักมาก แล้วก็ท่านไม่ใช่เป็นแค่วิสัยทัศน์ แต่ท่านทำให้ลูกๆทุกคนได้เห็น แล้วก็มีประจักษ์พยานไปทั่วโลกเลยนะคะ เพราะรางวัลที่ได้รับเนี่ยหลวงพ่อได้รับเป็นรางวัลไม่ใช่แค่ในประเทศ แต่เป็นรางวัลระดับโลก แล้วก็เป็นรางวัลสีขาวที่อยากให้ทุกคนได้มาร่วมชมนะคะ คนใหม่ก็จะได้รู้ว่าที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายได้ผ่านได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ ตลอดชีวิตของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองนะคะ ก็ทำเพื่อพระศาสนามาโดยตลอด ก็อยากจะให้ทุกคนได้มามีส่วนร่วม ได้มาชม ได้มาชื่นชม ได้มาอนุโมทนาบุญ แล้วก็ได้มาเป็นส่วนร่วมในการสร้างสันติภาพโลกร่วมกันค่ะ